ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ LevDuu แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Pet Simulator 99ก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับกับchannel ของ LevDuu แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox Map Pet Simulator 99 กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมคุณผู้ชมหลังจากที่มีอัปเดตใหม่เข้ามาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะครับผมก็คืออัปเดตที่ 5 ครับผมคนดูซึ่งในอัปเดตที่ 5 เนี่ยเราคงได้รู้รายละเอียด detail กันไปพอคร่าวๆแล้วนะครับผมก็คือมีโซน area พื้นที่ใหม่นะครับผมจนถึงโซนที่ 99 นะฮะแล้วข้างหลังที่เห็นอยู่นะครับเจ้าแมว rebirth 3ครับผมคนดูก็คืออัปเดตนี้มีการปรับให้เราสามารถ rebirth ครั้งที่ 3 ได้แล้วนะครับเรียกได้ว่ามี item แล้วก็มีระบบใหม่เนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับผมทุกคนโดยเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมที่พี่เดฟจะมาพูดถึงในเกี่ยวกับอัปเดตครั้งที่ 5 ที่เข้ามานี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าทุกๆ ครั้งที่มีอัปเดตเนี่ยมันก็จะต้องมีการ buff ปรับ nerf นู่นนี่นั่นนะครับผมเต็มไปหมดเลยครับผมคนดู โดยเนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มเพชรในอัปเดตที่ 5 นะครับมีบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้แล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับซึ่งในอัปเดตที่ 5 ที่เข้ามานี้นะครับผมมีมินิเกมที่เข้ามาใหม่นะฮะโดยจะอยู่ในโซนที่ 87 ครับโดยมินิเกมที่พี่เดฟพูดถึงนี้นะครับผมก็คือนี่เลยฮะมินิเกมที่มีชื่อว่า Lucky Box ครับผมคนดู ซึ่งมินิเกมนี้พี่เดฟอยากจะบอกคนดูว่ามันมีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับบางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับซึ่งวันนี้พี่เดฟจะมาบอกวิธีการฟาร์มเพชรหรือฟาร์ม diamond gem นะครับด้วยมินิเกมที่มีชื่อว่า Lucky Box ในอัปเดตที่เข้ามาใหม่นี้นะฮะก่อนจะไปดูเนื้อหาคลิปเต็มนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง LevDuu เรานะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ให้กันด้วยนะแล้วก็ใครที่อยากจะ support นะครับผมให้พี่เดฟสามารถทำคอนเทนต์ในเกมต่างๆออกมาได้อีกนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด Subscribe เป็น member ของช่อง YouTube เราได้ด้วยนะครับผมเอาล่ะเรามาพูดถึงเนื้อหากันดีกว่านะครับเราต้องบอกคนดูว่าวิธีนี้นะครับวันที่มีการอัปเดตเนี่ยพี่เดฟก็ได้มีการทดลองรีวิวไอ้เจ้าตัวมินิเกม Lucky Box เนี่ยให้คนดูได้ดูกันไปแล้วนะครับโดยวันนี้นะครับผมพี่เดฟนะจะจัดทีมนะครับเข้าไปทดลองเล่นมินิเกมที่ชื่อ Lucky Box ให้คนดูได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะฟาร์มเพชรด้วยมินิเกมใหม่เนี่ยได้จริงหรือเปล่าครับโอเค โดยทีมนะครับผมที่พี่เดฟจะใช้เข้าไปก็เหมือนเดิมเลยครับผมตามนี้เลยคนดูครับซึ่งทีมที่พี่เดฟใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยฮิวซะส่วนมากนะเกือบ50 ตัวนะครับผมหลักๆก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็น rainbow ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น golden ตามนี้ด้วยแล้วก็ไททานิกหนึ่งตัวนะครับสมุด enchant นะครับผมที่พี่เดฟจะใช้นะครับก็คือจะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม2 Critical VII นะครับซึ่งมันบอกว่ามีโอกาส 20% ที่จะตีติดคีแล้ว damage ที่ตีติดคีเนี่ยจะคูณถึง 5 เท่าเลยนะครับรวมไปถึง strong เพชร VII นะครับผม Diamond VII แล้วก็มีแม่เหล็กประมาณนี้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับก่อนที่จะเข้าไปนะครับผมพี่เดฟก็จะขอทำการ boost น้ำยาที่ช่วยรีด damage และประสิทธิภาพในการฟาร์มให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับผมกดไปเลยรวมไปถึงผลไม้นะครับผมกินไปให้หมดกินไปให้หมดนะฮะกินไปครบแล้วครับผม buff พี่เดฟก็จะใช้มีประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็เป็น buff clan นะครับที่เลเวล5ด้วยนะครับมาเดี๋ยวลองเข้าไปรีวิวให้ดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะฟาร์มเพชรในมินิเกม Lucky Box เนี่ยได้ยังไงกันบ้างนะครับมาตามพี่เดฟมาเลยครับเอาละครับคนดูในมินิเกม Lucky Box นะครับผมเขาบอกว่าเรามีเวลา 15 นาทีนะครับในการเล่นมินิเกม Lucky Box นี้นะซึ่งในแต่ละกล่องของ Lucky Box นะครับผมมันจะมี point นะครับที่อยู่ทางขวามือเนี่ยถ้าหากตีจนครบ 10,000 นะครับมันจะทำการเรียก Black Lucky Box ขึ้นมาครับBlack Lucky Box คือเป็น Lucky Box ขนาดใหญ่ฮะแล้วคนดูสังเกตเห็นอะไรไหมครับทุกคนดูจำนวนเพชรที่เราได้ฮะมันได้เยอะมากๆเลยนะฮะคนดูนี่ผ่านไปเพียงแค่1นาทีเท่านั้นนะครับด้วยเซตและก็ทีมที่พี่เดฟใช้ฟาร์มนะครับผมตอนนี้คือเราจะสังเกตได้เลยว่าเราสามารถตีได้ diamond นะครับ1นาที 10,000 เลยนะคนดูหู นาทีละ 10,000 นะฮะคิดภาพดูสินาทีละ 10,000 เรามีเวลาในการเล่นประมาณ15นาทีนะครับถ้าหากเราตีไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับจะได้อยู่ประมาณเกือบ150,000เลยนะต่อ1ครั้งที่เข้ามาเล่นมินิเกมนี้นะครับซึ่งข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับคนดูสังเกตเห็นนู่นไหมครับผม Lucky Box สีดำอันใหญ่นะครับซึ่งพี่เดฟอยากจะบอกอย่างนี้นะครับผมทุกคนถ้าหากต้องการที่จะมาฟาร์มเพชรนะครับสิ่งที่พี่เดฟจะบอกคนดูเลยก็คืออย่าตีกล่องสีดำอันใหญ่นี้นะครับเพราะอะไรงั้นเหรอฮะพี่ทำไมถึงห้ามตีกล่องสีดำอันใหญ่ล่ะก็ในเมื่อมันเป็นกล่องใหญ่น่าจะได้ของดีไม่ใช่เหรอคือต้องพูดอย่างนี้ครับผมก็ดูเรามีเวลาในการเล่นมินิเกม Lucky Box เนี่ย15 นาทีก็จริงแต่ถ้าหากเราตีไอ้เจ้ากล่อง Lucky Box สีดำอันใหญ่นะครับครบ5กล่องเมื่อไหร่ดีดเราออกจากโซนมินิเกมนี้ทันทีเลยต่อให้ไม่ว่าจะเหลือเวลาเยอะเท่าไหร่ก็ตามก็คือถ้าสมมติเรามาตีไอ้เจ้ากล่อง Lucky Box อันใหญ่สีดำนี้นะครับครบ5กล่องเนี่ยมันจะหมดโควต้าแล้วมันก็จะดีดเราออกจากมินิเกมทันทีซึ่งกล่องสีดำอันใหญ่นะครับผมจะมีโอกาสที่จะ drop item ต่างๆเนี่ยดูสิว้าวเยอะมากเลยนะคุณดูแต่จุดประสงค์ของเรานะครับจะเข้ามาฟาร์มเพชรนะครับผมหรือฟาร์ม diamond เพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะฟาร์ม diamond อย่างเดียวนะครับผมก็พี่เดฟแนะนำว่าให้ตีเฉพาะที่เป็นพวกกล่องเล็กๆไปก่อนนะครับใน1นาทีเนี่ยที่เราได้ 10,000 นะครับมันได้เยอะกว่าการฟาร์มโซน VIP อีกนะคุณดูเฮ้ยเพราะปกติเวลาเราฟาร์มโซน VIP นะครับผมเราจะได้อยู่ที่ประมาณนาทีละ 2-3,000 เท่านั้นเองนะแต่พอมาฟาร์มในมินิเกม Lucky Box นี้แล้วต้องบอกเลยว่าโอ้โหนาทีละ10,000เนี่ยเยอะมากๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันตอนจบว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่เดฟจะทำการ speed คลิปนี้เร่งเวลาคลิปนี้ให้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า diamond ที่เราได้นะครับจะได้ไปเท่าไหร่นะคุณดู เอาละคนดู ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 5 นาทีกว่าแล้วนะครับ พี่เดฟขอตีกล่องไอ้นี้พยายามนับดีๆนะ เดี๋ยวตีจนครบ 5 กล่องเพลินโดยไม่รู้ตัวนะครับผมมาดู พยายามเคาะไปด้วย พยายามเคาะไปด้วยอ่ะเหลือเวลา 5 นาทีแล้วคนดูครับผม เออตีไปตีไปเคลียร์พื้นที่ก่อน เชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้ไอ้เจ้าตัวกล่อง Lucky Box นะครับผมมัน spawn เร็วกว่านี้นะคนดูฮะ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเริ่มเกิดช้าละ เริ่มเกิดช้าแล้วเพราะเขารู้แล้วว่ามันจะใช้ฟาร์มเพชรได้ดีมากๆเลยฮะ รีบตีไปตีไป 5 นาทีสุดท้ายครับผม มันเริ่มจะเต็ม map แล้วตอนนี้มันเริ่มจะบีบบังคับให้เราว่าเฮ้ยเอ็งต้องตีกล่องดำได้แล้วนะเฮ้ยไอ้พวกสัตว์เลี้ยงอย่าเพิ่งไปตีตรงนั้น มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อนยังเหลือเวลาอยู่ยังเหลือเวลาอยู่อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเดี๋ยวเราค่อยตีไอ้เจ้าพวกกล่องดำสองกล่องที่มันติดติดกันนะฮะคนดูครับพี่เดฟมีอีกวิธีหนึ่งคนดูครับช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะหมดเวลาแนะนำว่าให้เราตีกล่อง Lucky Box สีดำอันใหญ่เนี่ยให้มันเลือดเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพราะตอนที่เราตีจนครบ 5 กล่องแล้วเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังอีกประมาณ 15 วินะครับผมเพื่อที่จะทำการดีดเราออกจากเกมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะลองลักไก่ดูนะครับลองดูไหมคนดูอ่ะลองดูลองดูลองดูอย่าเพิ่งตีแตกอย่าเพิ่งตีแตกอย่าเพิ่งตีแตกตีทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งตีแตกตีกล่องนี้ไว้เกือบพังก็พอฮะเอาสักเกือบนิดนึงนิดนึงเอาครึ่งหลอดครึ่งหลอดมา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 กล่องนี้ใกล้แตกยังใกล้ละใกล้ละอีกหน่อยนึงหน่อยนึงสัก100คิวเหลือแล้วคิวเออเออเออเหลือแดงไว้เหลือแดงไว้ไปตีกล่องนี้มาตีกล่องนี้มาตีกล่องนี้เออพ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 อให้เหลือสัก100คิวเหลือสัก100คิวเดี๋ยวเราจะลักไก่ในช่วงทีสุดท้ายนะครับผมมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมถ้าเราตีครบ5กล่องแล้วนะฮะผมเมื่อกี้มันขึ้นบอกว่าเราได้ทำการตีจนครบโควต้า limit แล้วนะครับตอนนี้ระยะเวลามันจะเริ่มนับถอยหลังเร็วขึ้นแล้วนะครับผม20วิสุดท้ายฮะคุณดูต่อให้เราตีจนครบ5กล่องแล้วนะครับผมเรายังสามารถตีกล่องอื่นต่อได้ฮะเออเฮ้ยลักไก่ได้ก็ดูลักไก่ได้เอ้ยหมดเวลา โอเคจำนวนเพชรก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับผมเรามีประมาณ 23.2M นะครับเราได้เพิ่มมานะครับผมประมาณ 23.5M ก็คือเพิ่มมาประมาณเกือบ300,000เลยนะคนดูแค่เข้าไปตี Lucky Box เมื่อกี้นะครับผมแล้วยังไม่นับที่เป็นไอเทมที่เราได้จากการตีกล่อง Lucky Box ทั้งเป็นกล่องดำแล้วก็กล่องขนาดเล็กด้วยนะคนดูช่วยได้เยอะเลยครับแล้วเรามาดูตรงนี้ต่อครับพอเราเล่นมินิเกม Lucky Box สำเร็จแล้วนะครับมันก็จะนับถอยหลัง cooldown อีก 3 ชั่วโมงนะครับผมเราถึงจะสามารถเข้าไปตีได้อีกครั้งหนึ่งนะคุณดู แล้วถ้าสมมติใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง เราก็จะสามารถลงไอ้เจ้ามินิเกม Lucky Box เนี่ยได้อยู่ประมาณ 8 ครั้งถูกต้องไหมแสนเราก็เอา8คูณ3แสนเลยครับ เราก็จะได้ต่อวันอยู่ที่2,400,000กว่าเลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะคุณดูครับ ก็อย่างว่าแหละมันก็จะมีเป็นไปไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือเราทุกๆ 3 ชั่วโมงต้องมาคอยเข้าเข้าเข้าได้ตลอดตรงเป๊ะๆนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าถ้าสมมติใน 1 วันเนี่ยเราลงได้แค่สัก 3 รอบถึง 4 รอบก็คือเราฟาร์มเพชรได้วันละ 1 ล้านแล้วนะจากการเพียงแค่ลง Lucky Box อย่างเดียวนะครับผมแล้วยังไม่นับจำนวนของไอเทมที่เราจะได้แล้วเอาไปขายได้อีกด้วยนะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการฟาร์ม diamond เพชรนะครับในอัปเดตที่ 5 แล้วกันนะครับที่พี่เดฟได้เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็รับทราบกันนะบางคนอาจจะรู้กันไปบ้างแล้วนะเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวมินิเกม Lucky Box นะครับเรียกง่ายว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยให้เราฟาร์มเพชรได้เยอะขึ้นจากการฟาร์มปกตินะโดยบางคนเนี่ยอาจจะฟาร์มเพชรเปิดเกม on เกมนะครับผม AFK ในการฟาร์มไว้อยู่แล้วเนาะทุกๆ3ชั่วโมงเราก็แค่เข้ามินิเกมเล่นมินิเกม Lucky Box นะครับที่โซน 87 นะครับเราก็จะได้เพชรค่อนข้างที่วันหนึ่งก็ได้เยอะเลยนะคุณดูครับก็ลองมาประยุกต์กันดูนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละทีมนะครับอาจจะมีความแตกต่างในการความเร็วในการตีเนี่ยได้ไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมของน้องๆในการจัดทีมด้วยนะแล้วก็รวมไปถึงสมุด Enchant ที่ใช้ด้วยนะครับสองเล่มที่หลักๆที่พี่เดฟอยากจะเน้นก็คือสมุด Strong เพชรและก็สมุด Critical VII นะอันนี้ก็ลองหามาใช้หรือใครไม่มีก็หาเป็นที่ระดับต่ำกว่านี้มาใช้ก็ได้นะครับโอเคก่อนจะจบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับมีคนถามเข้ามานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสมุด Enchant Lucky Box เนี่ยว่ามันเหมือนจะไม่ทำงานเลยครับพี่มันบั๊กหรือเปล่ามันยังไงหรือเปล่าทำไมไม่เห็นสมุดเกิดเลยนะครับที่พี่เดฟทราบมานะครับน่าจะเป็นบั๊กมากกว่านะครับผมจะเรียกว่า nerf ก็ไม่น่าใช่เพราะ nerf เนี่ยอย่างน้อยมันควรจะต้องมีสักกล่องนึงแล้วแหละเกิดจากสมุด Enchant ตัวนี้ของเรานะครับจากที่เล่นมานะครับแทบจะไม่เห็นเจ้าตัว Lucky Box นะครับเกิดจากสมุด Enchant ของเราเลยสักครั้งหนึ่งนะทุกคนพี่เดฟก็เลยตีความได้ว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่บั๊กนะครับก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะกับเจ้าตัวสมุด Lucky Box อันนี้นะครับซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่มีคำถามหรือมีความเห็นข้อสงสัยตัวไหนเกี่ยวกับการเล่นเกมแบบ Pet Simulator 99 นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่เดฟจะมาหาวิธีก็จะมาหาคำตอบให้กันในคลิปหน้ากันนะครับยังไงคลิปนี้พี่เดฟก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ให้กันนะครับผมจนครบ50ไลค์ถือว่าพี่เดฟจะขอบคุณคนดูอย่างมากเลยนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe กับ Channel LevDuu นะก็ช่วยฝากกด Subscribe กับช่อง LevDuu ของเราด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้พี่เดฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ Map Roblox Pet Simulator 99 ครับบ๊ายบายวู้ฮู้